Our first fighter here, fighting out of the blue corner. He is thirty years of age, stands one hundred seventy-seven centimeters tall, with a professional fight record of thirty-nine fights, twenty-five wins, and one draw. Fighting out of Sit Jam Gym, representing Italy. This is Federico Veronelli.
โอ้นักสู้จากโรมครับวันนี้ครับขุนศึกจากโรมเฟเดริโกเวโรเนรีครับวัยสามสิบปีแล้วครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเซนติเมตรครับวันนั้นต่อยแบบมวยรอบครับ
และโชว์จากประเทศอิตาลีครับเฟเดริโก เวโรเนลลี พร้อมที่จะขึ้นสู้ในคู่สองวันนี้ครับ เรามาเจอกับนักมวยจากมุมแดงกันบ้างอายุ ยี่สิบเก้า ปีจากนครราชสีมาประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์ชนะ ห้าสิบเอ็ด และเสมอหนึ่งขอเชิญทุกท่านพบกับเพชรเมืองคงอนิตยาพร from Thailand.
นักชกจากจังหวัดนครราชสีมาครับเพชรเมืองคงอนิตยาพร วัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับแต่ว่าโอ้โหส่วนสูงนี้อาจจะเสียเปรียบเฟเดริโก้ครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร แต่ไม่มีปัญหาครับ
From นครราชสีมา Thailand, this is เพชรเมืองค
ใหญ่กว่า นี้หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว
ง
อายุได้ใกล้เคียงกันครับยี่สิบเก้ากับสามสิบครับแต่ส่วนสูงสิครับแปดเซนติเมตรครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แน่นอนว่าประสบการณ์เนี่ยอยู่ที่กางเกงแดงครับเพชรเมืองคงครับ จากโคราชครับดูดูครับจังหวะไล่แขนครับเฟเดริโกโอ้ดูดิครับหันมาพลิกตีครับ
โอ้โหใหญ่เล็กนี่เห็นกันได้ชัดเลยครับ
โอ้แต่เหลี่ยมเนี่ยดูเพชรเมืองคงครับ โอ้เก่าเอาเรื่องครับ ขยับเข้าหาครับเฟเดริโก
เดินตรงๆเข้าหาเลยเลยครับ หมัดขวาดีครับเพชรเมืองคง
โอ้ ดักเอาเลยครับดูป้ายหน้าครับดูป้ายหน้าครับเพชรเมืองคง อ่ะเฟเดริโกเอาไงต่อดีครับเดินมาโดนแข้งอีก
ยังไหวครับเฟเดริโกบอกยังไหวครับ ต่อยลำตัวโอ้โหเดินลุยแหล่เลยครับเฟเดริโกแต่ว่าอาวุธแกยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับโดนเหวี่ยงล้มอีกแล้ว
โอ้เหลี่ยมตัวเนี่ยครับพลิกเหลี่ยมนิดเดียวเองครับเพชรเมืองคงครับ แหมหุ่นแกนี่เป็นประเภทมะขามข้อนิดๆเองครับเพชรเมืองคง
เป็นมวยไม่น่าพลิ้วนะครับแต่แค่พลิ้วจริงๆครับ
ดูสิครับเนี่ย
เข้ามาโอ้แทงเข่า
เสียบเพชรเมืองคงปลายหน้าตีครับชิงตีก่อนด้วยครับ เฟเดริโกตีแบบเหน็บๆแต่เพชรเมืองคงเนี่ยตีเข้าไปที่บริเวณลำตัวเลยครับ
นี่นะครับอาศัยประสบการณ์เลยครับ เดินเข้ามาโอ้ต่อยซ้ายลำตัว
โอ้สวยครับหมัดนี้ครับอ้าวโดนศอกอีกโอ้โหกระตุก คือล้มเนี่ยมันไม่เจ็บหรอกครับแต่มันเสียแรงครับ
แรงล้มแรงลุกเลยครับเอาโดนเหวี่ยงล้มลงไปอีกแล้วครับ
โอ้เป็นตุ๊กตาล้มลุกเลยครับเฟเดริโก
ก็ยังเดินเร็วขึ้นเลยครับเฟเดริโกเจอเข่าซ้าย จะพยายามจะแทงคืนนะครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสเลยครับเฟเดริโก จะอึดอัดหรือเปล่าครับแบบนี้ ขยับมาครับโอ้ต่อยซ้ายก็ยังติดการ์ด
โอ้ยคำโตๆครับ
โอ้โห แม่ไม่ต้องสืบไม่ต้องถามเลยครับเดินเข้าไปเสียบทื่อๆ
ก้าวแล้วแทงเอาดื้อๆเงี้ยครับ
โอ้โหของดีเมืองโคราชเลยครับ
โอ้เฟเดริโกยังดู ดูมั่วๆอยู่ครับตอนนี้ครับจะเทบ้าง แหมยังเทไม่ได้ครับ แล้วก็คงหงุดหงิดนะครับ แหมยังทำอะไรไม่เข้าที่ครับเฟเดริโกเตะหลุดโดนอีก
โอ้ยล้มไปสามสี่ล้มแล้วครับยกนี้ เข้ามาโดนหมัดขวาเลยครับ
โอ้โหมีขู่ด้วยครับเพชรเมืองคงครับโอ้โหเก๋าจริงๆนี่ครับสักไว้ข้างหลังเลยครับ
ไปดูภาพช้าครับ โอ้ต่อยซ้ายลำตัวดีครับ
งัดศอกสั้นๆแล้วก็เขี่ยขาหน้าครับดูครับงัดศอกเสร็จแล้วพลิกเหลี่ยมครับ แหมดูท่าแกเก๋าจริงๆนี่ครับ
โอ้โหไม่ใช่เก้าสิบนะครับนี่เก้าเสียบครับ แข้งขวาติดบังครับดึงหลบครับหวดคืนแล้วก็ล้มลงไป
เพชรเมืองคงก็มาจากอำเภอคงเนี่ยครับจังหวัดนครราชสีมาครับ อ่ะวงใน แหมคิดถูกหรือคิดผิดครับเฟเดริโกไปชวนทะเลาะวงในครับ
แกคงจะคิดว่าจะเอาความใหญ่เข้าบทนะครับตอนนี้
โอ้แต่เพชรเมืองคงในแกเก่าครับ
อ่ะเสียบเข่าครับ โอ้เดินลุยครับเอาทุกอย่างเอาทุกทางเลยครับเฟเดริโก
โอ้ดิ้นไปดิ้นมาครับ จับได้ เตะไม่ถึง อ่ะเพชรเมืองคงหวดขวาไป โอ
โอ้โหเต็มเต็มแข้งครับ
้ย คือออกไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพชรเมืองคงแต่ออกแบบเน้นๆครับ
โอ้ยิ่งเดินลุยนี่เหมือนว่าจะยิ่งไปเข้าทางของเพชรเมืองคงเลยครับ
ภาษามวยครับบอกเน้นคำโตๆครับเพชรเมืองคงครับ ไม่กินเยอะครับแอบจะมียักษ์เกี้ยงปลาดุกแม่ไม่โดนครับ
โอ้ละซ้ายหน้าแกออกดีซะเลยครับเพชรเมืองคงครับ เข้ามาโอ้เจอแข้งขวา
แม่คือเฟเดริโกแกเดินเข้ามาทื่อๆแบบนี้ครับ รัดล่างอีกครับเอาทำอะไรไม่ได้ครับโอ้งงครับเฟเดริโกครับเอาไงดี
อึดอัดนั่นแหละครับ อ่าเข้ามาครับเสียบเข่าขวาได้ เดินมาโอ้เตะขวาดีครับเฟเดริโก เนี่ยต้องมาแบบได้น้ำได้เนื้อครับ
โอ้เจอขวาคืนครับหมัดก็ไม่โดนครับเฟเดริโกได้แข้งอ้าวโดนแข้งคืนอีก
อ้าวเนี่ยเงงเงงงะงะเลยครับพอเจอเข้าไปหลายครั้งโดนอีกแล้วครับ
โอ้เตะแล้วโหนไว้อีกครับเพชรเมืองคง แหม่คือการเข้าไปประกบวงในในตัวเองไม่ได้เปรียบครับเฟเดริโก หมัดนี่หายไปเลยครับ
โอ้โหเจอแข้งขวาอีกแล้วครับ
อ่ะมีตัดลำตัวมาบ้าง
โอ้วันนี้เก็บแข้งขวาไว้เป็นทีเด็ดเลยครับ เพชรเมืองคงอนิตยาพรอาโดนฮุกซ้าย ก็ได้ทีเดียวเลยครับอาจเจอปักศอกอีกโอ้อาวุธซอแซจอแจ๊นี่แกมีเยอะจริงๆครับ
โอ้โหแข้งขวาเต็มๆครับ เนี่ยพอเข้าจังหวะระยะประชิดอ้าวเหวี่ยงกลับก็ไม่โดนนี่ครับเฟเดริโกครับ
เนี่ยมันเปลืองเรี่ยวเปลืองแรงโดยใช่เหตุเลยครับ เจาะล่างครับเจอแข้งขวาคืน
โดนคืน โอ้ยเอายังไงต่อครับเฟเดริโกโดนป้ายหน้าอีก แม่วง
เนี่ยพอลงล่างแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกแล้วล่ะครับ
อืมจะเตะก็ติดบังอะต่อยก็ยังคล่อมอยู่ครับ หมุนมาก็ติดอีกครับบล็อกได้ครับเพชรเมืองคงเห็นหมดแล้วครับ โอ้สองยกผ่านไปครับ ดูจอกจอกจอกเข้ามุมเลยครับเพชรเมืองคง
ดูภาพช้าครับ แทงเข่าขวาไปเลยครับเฟเดริโก้ครับ
โอ้โดนแข้งขวาเนี่ยครับเต็มชายโครงครับ นี่ครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ
ยกสุดท้ายครับ
อ่ะ ยังเดินเหมือนเดิมครับเฟเดริโก
โอ้เดินมาก็เหมือนเป้าเคลื่อนที่เลยครับเฟเดริโก้ครับเข้ามาครับโดนเสียบซ้ายอีกแล้ว ลงล่างยังไงครับตีไปก็ยังติดครับมันติดโน่นติดนี่ไปหมดครับเข่าของเฟเดริโก
มันดูเงเงเงงึกงึกงักงักเงเงเงินเงินไปหมดครับเฟเดริโกดูครับ คือเหลี่ยมของเพชรเมืองคงเนี่ยมัน จังหวะมันไม่ต้องทำอะไรมากครับ
นี่จะบิดได้ก็บิดไม่ลงนะครับ
เขี่ยนิดเขี่ยหน่อยทำเอาเฟเดริโกนี่เสียหลักไปหมดเลยครับ ดูครับดึงนิดนึง ก้าวเสียบ กระตุก ตี กลายเป็นว่าอาวุธของเฟเดริโกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรให้เพชรเมืองคงหนักใจเลยครับ
แต่ก็ยังมีความพยายามครับยังเดินเข้ามาครับเจอแข้งขวาแล้วครับเหวี่ยงหมัดกลับหลังก็ไม่โดนอีก อ่ะเดินเข้าไปครับเดินเลยครับแข้งขวาดีครับ เจอเกี่ยวไว้แล้วก็คืนด้วยแข้งขวา แหมลูกนี้เสียหลักล้มลงไปครับไม่มีอะไร ยิ้มเขินเล็กน้อย แต่ว่าทีมงานของเพชรเมืองคงก็ยังดูเป็นห่วงอยู่นะครับ
ก็มันก็มีโอกาสพลาดได้ครับของแบบนี้ครับ แต่ก็ยังดูแล้วก็ยังไม่ค่อยมีอะไรให้เพชรเมืองคงหนักใจเท่าไหร่ครับดูครับเนี่ยครับจะกระโดดต่อยก็ไม่ถึง เตะก็หลุด โอ้ยจังหวะนี้โดนห้องเครื่องไปหน่อยครับเอาขอโทษทีครับ
อ๋อ แหมนะครับสักครู่ถอยหลังครับ ให้ เฟเดริโกเดินเข้ามา
โอ
เตะขวาครับโอ้โห
้เตะแล้วก็คาไว้ครับขณะที่ดูเตะเฟเดริโก้สิครับ ปอแปะปอแปะครับ
โอ้คนหนึ่งเตะด้วยหลังท้ายคนหนึ่งเตะด้วยลำแข้งครับ ความหนักแรงนี่มันเห็นได้ชัดเลยครับโอ้โหยังมีลูกดีดหลังครับ
แม่จะเป็นกวางเหลียวหลังครับไม่โดน อืม
ก็เก็บอาวุธบังอาวุธเลยแหละครับตอนนี้ ไม่เน้นการโจมตีไม่เน้นการทำแล้วครับ จิ้มซ้ายลำตัว
แม่ เป็นมวยฝีมือซะอย่างนั้นนะครับเพชรเมืองคงครับ โอ้ดูจากหุ่นแกเลยไม่น่าเชื่อว่าแกจะพลิ้วขนาดนี้ครับ เฟเดริโกเองก็กลายเป็นโอ้โหโดนอีกครับจิ้มขวาดื้อๆเลยครับ
โอ้โหทำอะไรตอนนี้เนี่ยมันเข้าตาไปหมดเลยครับ แข้งขวามาอีก
โอ้แกงขวา โอ้กลายเป็นเฟเดริโกเอาทำอะไรอะครับ โอ้โหโดนแข้งอีก
อิ่มครับวันนี้ครับเฟเดริโก วาเลนารีครับ
โอ้คือความขยันนะมีเยอะครับเฟเดริโกครับ แต่ความแม่นยำเนี่ยต่ำไปหน่อยครับ อ๋อแกก็มั่นใจครับอ่ะดูภาพช้าครับ
แทงเข่า เข้าไปโอ้โหเจอแข้งขวาเต็มๆครับแล้วเหวี่ยงหมัดกับหลังนี่วืดวาดไปหมดเลยครับ
เป็นแข้งขวาของเพชรเมืองคงครับ ดูก็เบิ้ลไปด้านล่างก็เบาๆครับเฟเดริโกดูจิ้มลำตัว เนี่ยพยายามจะต่อยตัดลำตัวก็ไม่โดนเข่าก็แปะๆโอ้โหจิ้มขวานี่หน้าหงายเลยครับ
Ladies and gentlemen, our second bout this evening going all three rounds of Muay Thai action here. And we have our winner from the red corner.
แล้วก็เป็นเพชรเมืองคงอนิตยาพรครับแม่เอาชนะคะแนนไปได้ครับแบบสบายๆเลยครับ